สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Tinytoon Adventure World ที่สามนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็โอเค เราก็จะมาเลือกตัวกัน เราก็ใช้สองตัวไปแล้วเนี่ย ไอตัวนี้เราก็ใช้ไปแล้ว แมวนี่แหละครับ ที่เรายังไม่ได้ใช้ มาดูกันดีกว่าแมวทำอะไรได้ แต่ว่าด่านนี้แมวมีประโยชน์จริงนะครับ มีมากด้วย <laughs> ก็คือถ้าไม่ใช้แมวเล่นก็อาจจะลำบากหน่อยครับด่านนี้ อาจจะมีบางจุดครับที่เรายังไม่รู้ แต่เราก็รู้แล้ว นี่ไง มาแล้วแมวเรา นี่แมวมันไต่ได้ครับ <laughs> โอเค คือว่ามันกันตกได้นั่นเอง ถ้าเราสัมผัสกับพื้นนะ สัมผัสกับพื้น เออพื้นข้าง เราก็สามารถไต่ขึ้นมาได้ครับ ดูนะ ดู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  ไหล ไหล ไหลลู่ลงมาอย่างนี้ อ่า จะตกแล้ว ไม่ตก <laughs> คือว่าเมื่อกี้เหมือนจะตกนะ แต่ว่าเราสามารถเกาะพื้นได้ เกาะพื้นข้างไว้ได้ครับ มันคือความสามารถของตูนตัวนี้นี่เอง อืม เราจะมา จบเวอร์ที่สามกันนะครับ ด้วยแมวตัวนี้นี่แหละ โอ้ย อื้อหือ บินมาจากไหนวะ ระวังครับ ระวัง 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 โอ้โห เอ้ย มันเต็มไปด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้จริง อืม เม่น นกฮูก กระรอก โอ้โห มีทุกอย่างเลยวะ ไปดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้ว โอเคครับ จบแล้วครับกับโลกที่สาม ด่านที่หนึ่ง เคลียร์เรียบร้อยแล้ว ด่านต่อไปนี่แหละที่เราจะเห็นความสามารถของแมวนี่กันจริงๆ มันมีประโยชน์มากเลยนะด่านเนี้ย ไอแมวเนี่ย โอเค ต้องพูดไว้ก่อนนะครับว่าผมจะไต่ข้ามต้นไม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะเร็วแล้วมันก็ปลอดภัยที่สุดแล้วด้วย เพราะด่านนี้มันออกจากแนวเขาวงกตสักนิดหน่อย ก็คือข้างล่างมันจะมีแต่พวกอะไรอะ <laughs> พวกสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ดิ ต้องเนี่ย มันคือต้นไม้สัตว์ประหลาด คือปล่อยค้างคาวออกมา เยอะๆ เยอะๆ เยอะๆเลยอะ ไม่พูดสัตว์ประหลาดดีกว่า มันมีแต่ศัตรูทั้งนั้นนะครับ ข้างล่างอะศัตรูมันเยอะ ไม่ใช่สัตว์ประหลาด เออ แต่ว่าเราก็จะไต่ไปอย่างนี้แหละ มันปลอดภัยที่สุดแล้วมันก็เร็วที่สุดแล้วด้วย ก็พยายามอย่าไปข้างล่างครับ เพราะว่าศัตรูเรามันเยอะ เออ พยายาม พยายาม ตอนนี้เราก็จะใกล้แล้วแหละ ถ้าเราไต่สิ่งข้างต้นไม้นี้มาเรื่อยๆก็จวนแล้วแหละนะ ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห มาเป็นลัง เอ้ย เอ้ย หวิดไปนะครับเมื่อกี้ <laughs> โอ้ย แมวเรามันดี เหนียวครับ เหนียว เหนียว เจออีนี่อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องไปอีกฟากหนึ่งของประตู อีก อีกฟากหนึ่งของด้าน มันจะมีประตู เออ ใครคิดว่าจะวิ่งแข่งกับอีดอกนี่แล้วก็นะ อย่าเลย แม่งวิ่งแพ้ มันวิ่งเร็วกว่าเราเยอะครับ จะไปแล้ว ไปแล้ว เอ้ย จบแล้วด่านที่สองเฮ้ย นี่เราเล่นกันมาสองด่านแล้วเหรอครับเนี่ยสุดยอดเลยเร็ว เป็นเกมที่ไม่ซับซ้อนแล้วก็เล่นเร็วครับถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ไม่ได้จะไปเออเรื่องมากเก็บแครอทอะไรอย่างงี้ก็นะ เก็บแครอทแลกแครอทอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ครับแล้วแต่แต่ผมนี่จะพยายามเล่นให้เร็วที่สุด อืมและจะพยายามไม่ให้ตายด้วยเพราะถ้าตายแล้วก็โคตรเสียเวลาเลย ไปครับ ค้างคาวมาแล้วอุ้ยเฉียดหัวไปนิดเดียวเอง ไปไปไป หัวแตกนี่ ไปครับเหยียบอืม ความรู้สึกมันดีจริงๆเลย <laughs> ดีตอนนี้เสียงดังปุ้งนี่แหละนี่ ไปครับ โอเค เข้าไปอีกหนึ่งบานนี่บานที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ถึงหัวหน้าบานไหนก็บานนั้นนั่นแหละเออแค่นั้นแหละ <laughs> ไปครับ ขึ้นบนขึ้นบนมันจะมีค้างคาวอีกไหมวะเนี่ย ค้างคาวไม่ว่าอย่าเป็นไอ้พลังงานก็พอ <laughs> ไอ้พวกผีอะที่อยู่ดีก็โผล่มา โอ้ยอื้อหือ เกิดร้อง <laughs> เกิดอาการร้องจากเลยทีเดียว เสียหัวใจไปแล้วว่าโอ้โหเอ้ยก็จะไว้สู้กับหัวหน้า มา บางครั้งเราก็ พยายาม เล่นแบบเออ <laughs> ระวังหน่อยดีกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เร็วเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีเท่าไหร่ ก็คือว่าเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆแล้วนะคราวนี้ เพราะว่าเราไม่มีหัวใจแล้วเราไม่มีเออ โอกาสพลาดแล้วนะ นี่ โอเค ขึ้นแล้วขึ้นขึ้นนี่ ถ้าใช้เป็ดป่านี่ก็สบายแล้วครับขึ้นง่ายได้ว่ายง่ายดีเหยียบ หัวแตกนี่ เกาะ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  แอะ หัวหน้ายังวาหัวหน้ายังวา เอ้ยหัวใจสิ่งนี้แหละครับที่ผมต้องการ มาหัวหน้ายังวะ ใช่เลยหัวหน้าแล้วครับ มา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 เอ้ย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 ไอ้นี่มีทีเผลอ โอเคครับก็คือว่าไอ้ตัวนี้อ้าว อะไรวะเมื่อกี้ยังถือว่าโดนเหรอ มาเข้าเรื่องดีกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาตาม ทางซ้ายหรือทางขวาขึ้นอยู่กับการเวียนของก้อนอิฐข้างบนน่ะนี่ทางขวาใช่ไหมหัวแตกอ้าว อะไรวะ นี่สามครั้งแล้วเหรอ <laughs> กระโปกอะไรอย่างงี้ โอเคครับว่าเราหมดแต่พูดดีเนาะ แต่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  เอ้ยจบแล้วครับโลกที่สามของเรา โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะไปโลกที่สี่ แต่ว่าเมื่อกี้ยังไม่ทันพูดถึงเรื่องหัวหน้าเลย โอเคช่างแม่งเถอะ ไปสู่สุคติแล้วก็ให้ไปโอเคครับตอนนี้เราก็ขอจบวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเกม Tiny Adventure เอ้ย Tinytoon Adventure โอเคครับ จบจริงๆครับ เจอกันในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ